รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย นิตยสารทีวีพูล นิตยสารสไปซี่ นิตยสารสตาร์นิว ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ พบกับกิฟและปุ๋ยในรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะ ช็อตเด็ดช็อตแรกในวันนี้นะคะ เราจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ
ที่นี่นะคะเขามีเรื่องแปลกด้วยค่ะ อย่างต้นไทรนะคะ ออกลูกเป็นมะพร้าวค่ะ
ก็ไปไปตาม step นะคะ พลพรรคนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็แห่กันไปตามระเบียบเลยล่ะค่ะ
ครับผมพอก็เบิร์กเช่นเคยครับช่วงตกสเก็ตช่วงนี้ครับมื้อนี้เบิร์ดอยู่บ้านกุดอ้อครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอยู่ที่วัดเกาะแก้วพิสดารครับชื่อวัดนี่เกาะแก้วนะครับ แต่ว่าในวัดนี่มันแปลก
ก็นี่อีกครับผมเพราะว่าเขามีต้นไทรที่ว่าแปลกๆที่แปลกจังไหนเดี๋ยวเบิร์ดถ่ายเบิ่งตามมาครับ
ก็วันนี้เราจะพาไปแวะเวียนที่วัดกอแก้วพิสดารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ข่าวมาว่าที่นี่มีของแปลกแปลกไม่แปลกก็ไปดูกันเองเลยนะคะ อุ๊ยตายตายตายต้นไทรออกดอกออกผลเป็นมะพร้าวเจ้าค่ะ อุ้มแม่เจ้า Amazing อีสานสุดๆเด้อค่ะ ไปถามถึงความแปลกกับชาวบ้าน บ้านกุดอ้อกันดีกว่านะคะ
หน่วยบักพร้าวมันเสียบอยู่ต้นไทรแปลกป่ะครับ
แปลกอยู่ครับ
แปลกจังไหนเพิ่งเคยเห็น
มันเกิดขึ้นมาเองครับ
ต้นไทรมีลูกเป็นหน่วยบักพร้าวแปลกป่ะพี่
แปลกครับ
เห็นบอกว่าให้โซ่พร้อมเลขเด็ด
ครับเพิ่นให้เลขเด็ดพร้อมมันไอ้เพิ่นมาทายเหมือนว่าให้เลขเด็ดพร้อมนะครับแล้วแต่โซ่แกผู้ที่นับทันในหน่วยข่าวเพิ่นทายไป
เออลดลดลดค่ะ อีฉันชักจะทนไม่ไหวอยากจะไปที่นั่น แล้วไปนับลูกมะพร้าวจังเลยนะคะเผื่อจะดวงดีถูกสักรางวัลไปฟังความจริงจากผู้ใหญ่บ้านดีกว่าค่ะ ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
เออว่ามันแปลกเออก็มานับเอามีจักลูกจักลูกก็ไปพากันไปแท่งหวยเออก็เข้าใจผิดอยู่นั่นว่ามันเกิดเองตามที่จริงเนี่ยเขามาตกแต่งเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม ครับผมเนี่ยคือเรื่องเด็ดเรื่องแปลกครับที่ว่าเป็นลูกมะพร้าวอยู่ในต้นไทร
จริงๆเราก็เฮ็ดขึ้นมาเองครับไม่ได้เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติตกสเก็ตช่วงหน้ามือหน้าสิมีหยังแปลกๆมาให้เบิ่งกันอีกครับผมต้องจะค่อยติดตามมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ย ก็แล้วแต่โชคใครโชคมันค่ะ
ส่วนช็อตต่อไปนะคะ เราแวะต่อกันที่วัดไหล่หินหลวงจังหวัดลำปางค่ะ เราไปดูสิคะว่าทำไมวัดนี้นะคะ ถึงสร้างไซส์เล็กกว่าปกติค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าวันนี้โอรินีอยู่ที่วัดไหลหินหลวงตำบลไหลหินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเจ้า วัดนี้เป็นวัดที่ Amazing มากเลยอะเป็นวัดที่น้อยน้อยขนาดนักมินิวัดเจ้า เดินสักสาวก้าวถึงอะก้าน้อยขนาดนักเลยอะน้อยอย่างไรเข้าไปพอตรงไหนเจ้า
วัดไหลหินหลวงนั้นตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ มีความพิเศษอยู่ตรงที่เป็นวัดที่มีขนาดเล็กไปสมหมดไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารกำแพง หรือแม้กระทั่งประตูทางเข้ายังเล็กเลยนะคะเขามีความเชื่อว่าการที่สร้างประตูทางเข้าเล็กๆ นั้นเพื่อเป็นการก้มหัวสักการะต่อพระประธาน เวลาเข้ามานั่งนั่นเองค่ะ เหตุผลที่ต้องสร้างวัดให้มีขนาดย่อมเยาขนาดนี้ บ้างก็ว่าเป็นเพราะตอนที่สร้างเป็นช่วงสงครามโลกเลยทีเดียว ไม่สามารถสร้างให้ใหญ่โตได้ เพราะจะเป็นจุดที่น่าสนใจ บ้างก็ว่าไม่มีเงินเพียงพอจะจริงเท็จประการใดไปถามคุณลุงผู้ดูแลกันดีกว่าค่ะ
แต่แรงงานคนมันจะแรงงานเครื่องจักรเครื่องมือสมัยนี้เนาะ
ของวัดละเจ้าสะสมของวัดนี่ยาวกว้างยาวแต่ใด
สามงานประมาณนี้ส่วนนี้นะนี่นะมีเจดีย์มีครบทุกอย่าง
พื้นที่ภายในวัดมีขนาดเล็กเล็กมากเลยนะคะไม่เชื่อลองไปถามโอรินี่ดูสิคะ
จะมานับก้าวกันเจ้าวัดเตาใด สิบสองเก้าหมดวัดละเจ้า โอ้น้อยนิด
โอ้ชมทวัดละเจ้า ใช้เวลาเพียงนาทีเดียว
ถ้าใครอยากจะลองมาสัมผัสว่าวัดนี้เล็กดังว่าหรือไม่ก็มาได้เลยนะคะ ที่วัดไหลหินหลวงตำบลไหลหินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเจ้า
สูงๆอย่างเรานี่คะน้องปุ๋ยเวลาเข้าโบสถ์จะต้องแบบก้มๆกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่กิฟต์ช็อตต่อไปนะคะ ปุ๋ยจะพาไปทานผัดไทยมะละกอกันค่ะ
ถึงแล้วค่ะ